สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วเนาะมื้อนี้ก็เป็น อีกมื้อหนึ่งที่มาดามแจ๋วพาพี่ๆน้องๆมาย่างยามกลางคืนเนาะค่ะ ที่นี่ก็คือถนนข้าวสารเนาะค่ะกรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเที่ยวบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะยามกลางวันก็เคยมาย่างแล้วเนาะ ตอนยามกลางคืนเราก็สิพามาย่างเบิ่งบรรยากาศ กลางคืนสิเป็นแนวใดเนาะค่ะสิแตกต่างกันบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศค่ำคืนก็มีแสงสี มีบาร์มีผับเนาะมีร้านอาหารเปิดกันให้คนมาย่างมาเที่ยวพี่น้องจ๋า มาชอปปิงมากินข้าวเนาะมาดื่มกัน ค่ะก็อย่างที่เป็นที่เราทราบกันดีว่าเมืองไทยตอนนี้ก็เปิดเสรี แล้วเนาะค่ะเปิดให้เข้าได้โดยที่บ่ต้องตรวจโควิดแล้วเนาะ เราก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวหลายพี่น้อง ก็เฮ็ดให้บรรยากาศบ้านเมืองเราเศรษฐกิจบ้านเราก็เริ่มคึกคักเนาะค่ะ บรรยากาศก็ นี่ล่ะค่ะก็เริ่มมีคนมาท่องเที่ยวหลายขึ้น เนาะค่ะคนทั่วโลกก็เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเพราะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์เนาะ ค่ะบรรยากาศก็ดีคนก็จิตใจดีงามเนาะค่ะเนาะ <coughs> นี่ค่ะ บรรยากาศนี่มาดามแจ๋วก็เอามาให้พี่ น้องๆเบิ่งก็มาย่างกินข้าวกับมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะก็แตกต่างกันหลายกับยามกลางวันเนาะเพราะว่ามีแสงสีแสงไฟประดับประดา สวยงามเลยล่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นตามาย่างมาเที่ยวอาหารการกินก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะแพงขึ้นอยู่แต่ว่าก็ ถือว่าบรรยากาศข้างนอกจั่งซี้ก็กินได้เนาะค่ะเนาะนำข้างทางเนาะ ก็บ่แพงหลายปานใด แต่ว่าก็คือว่าล่ะค่าครองชีพมันก็ขึ้นทั่วโลกเนาะข้าวของแพงขึ้นเนาะ ก็ มีปรับขึ้นตามสถานการณ์น่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะมาดามแจ๋วก็มาเที่ยว มาบอกพี่ตอนน้องสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะว่าเมืองไทยเป็นแนวใดแหน่เนาะ อยู่เมืองนอกก็เอาภาพบรรยากาศทางเมืองนอกมาฝากกัน อยู่เมืองไทยก็เอาบรรยากาศทางเมืองไทยไปฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอาหารการกินพี่น้องมีฮอดปิ้งแข้ว่าตานี้ ปิ้งจระเข้เนาะค่ะจระเข้ย่างพู้นเด้พี่น้องเบิ่ง ค่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยกินก็มาซิมเด้อพี่น้องเด้อมาดามแจ๋วก็บ่กล้ากินดอกเนาะ เขาว่ามันคือเนื้อไก่นี่พี่น้องแซ่บอยู่ว่าซั้นว่าถามเขาเจ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มีรถงามๆจอดอยู่ข้างทางเนาะ รถคอลเลกชันนะคะ เป็นรถเก่าเนาะ เจ้ามาจอดโชว์ให้เบิ่งเนาะ นักท่องเที่ยวก็พากันถ่ายรูปค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักรถมักลาเนาะ ผู้ใดสายแว้นสายมักมอเตอร์ไซค์ก็แวะถ่ายรูปกันเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านเฮาก็ดีอีหลีพี่น้อง มีความสุขเนาะ อยู่หม้องใดก็บ่คือบ้านเฮา ถึงทั่วโลกสิความเป็นอยู่สิดีกว่า แต่ว่าก็คิดฮอดคิดถึงบ้านเฮาคือเก่า บ้านเฮามันเป็นอิสระเนาะพี่น้อง ใครใครค้าค้า ใครใครขายขายเนาะ ภาษีก็บ่หลายคืออยู่ต่างประเทศเนาะ สะดวกสบาย อยากกินหม้องใดก็ได้กิน ร้านอาหารก็บ่ได้ปิด 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพู้นน่ะ เปิดตลอดคืนก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เป็น
อิสระเนาะ
ไม่ค่อยมีมิวสิกนะคะ ถนนข้าวสารตอนค่ำคืนนะคะ พี่น้องจ๋า มีของกินของขายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ บ้านเฮากะผลหมากรากไม้ ของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องจ๋า สรรหามาเฮ็ดมากินเนาะ ค่ะ 50% ของคนไทยเฮ็ดอาหารให้อีก 50% ของคนกินเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นของอยู่ของกินนี่บ่อึดบ่อยาก อยากกินหยังก็ได้กินพี่น้อง สุขสมบูรณ์อีหลีคนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เอามาดามแจ๋วเอามาฝากพี่ๆน้องๆกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยงามอีหลี บรรยากาศตอนนี้ของกรุงเทพฯกะอากาศดีเนาะค่ะ บ่ฮ้อนแฮงปานใด แต่ว่ากะบางมื้อก็สิมีฝนตกเนาะค่ะเนาะ เพราะช่วงนี้ก็คืออย่างสิทราบกันดีว่าเป็นช่วงมีพายุเข้าเนาะค่ะ บางมื้อใดฝนตกอาจสิมีน้ำท่วมแหน่ แต่ว่าก็ดีที่ว่าท่วมบ่ดนเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็หม้องใดที่ใกล้แม่น้ำเนาะ ลำคลองก็สิท่วมแหน่ ดนแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆที่โดนน้ำท่วมเนาะค่ะ มาดามแจ๋วก็ยังกลับอุบลบ่ได้พี่น้อง ก็ยังคาแง็กอยู่กรุงเทพฯนี่ล่ะ ก็สิได้ย่างเอาบรรยากาศในกรุงเทพฯมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิพาย่างข้าวสารส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สิได้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านมาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามให้กำลังใจแหน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ